สวัสดีครับ วันนี้ผมอาร์ตนะครับ วันนี้ผมมาพามาชมแปลงที่ดินสวยๆนะครับ ติดคลองครับ ตัวนี้เป็น คลอง สิบหก องครักษ์จังหวัด นครนายกนะครับ ตรงนี้ แปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ติดคลองครับ ด้านหน้าจะติดคลองครับ ด้านหลังก็จะเป็น ติดถนนลาดยางครับนี่ครับ ด้านหน้าอีกที่เป็นถนนลาดยางนะครับนี่ นี่ครับ ถนนลาดยาง ตรงนี้จะเป็นแปลงเนื้อที่ทั้งหมดหกไร่สองงานเก้าสิบหกตารางวานะครับ ด้านหน้าจะเป็นติดคลองประมาณสิบเมตรครับ กว้างอยู่ที่หกสิบเมตรครับเนี่ย นี่ครับ มีติดคลองสิบหกครับ ส่วน เป็นจะเป็นโฉนดแผ่นเดียวนะครับตรงนี้ นี่ครับ ข้างหน้าก็จะ หน้ากว้างหกสิบ เมตรครับ ลึกประมาณสองร้อยเมตรครับ นี่ครับหน้า หน้าที่ดินนะครับ นี่ครับ หน้าที่ดินจะเป็นที่ให้เช่าเป็นที่วางต้นไทรครับ ที่ดินถมแล้วนะครับ สวยงามมากนะครับ ที่ดินถมแล้วด้วย ด้านข้างก็จะอยู่ใกล้ปั๊มน้ำมันแล้วนะครับเนี่ยนั่นปั๊มน้ำมันนะครับ ปั๊มหลอด แล้วก็ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นวัด อัมพานะครับ ตรงนี้ ห่างจากถนนสามศูนย์ห้าเพียง หนึ่งกิโลครับ ใกล้มากครับ ตรงนี้อนาคตถนนสี่เลนนะครับ ด้านหน้าก็สามารถทำคาเฟ่ได้ด้วยครับ นี่ครับพื้นที่ด้านหน้าที่เป็นติดชายคลอง ทำคาเฟ่ทำ ธุรกิจได้ครับ ตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่ ของโฉนดครับ นี่ครับ พื้นที่หน้ากว้างมากครับหกสิบลึกสองร้อยครับพื้นที่หกไร่สองงานเก้าสิบหกตารางวาครับ เราเปิดขายอยู่ ไร่ละ สองล้านบาทนะครับ ครับ ราคาสามารถคุยกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับ นี่ครับ คุณลูกค้าสนใจรีบติดต่อมานะครับ แปลงสวยๆอย่างนี้ครับ หายากครับทำอะไรธุรกิจด้วยครับ ใกล้ ใกล้ถนนสามศูนย์ห้าเป็นถนนหลักนะครับ ถนนเลียบคลองสิบหกนะครับ คุณลูกค้าสนใจรีบติดต่อผมมานะครับ อาร์ตครับ ศูนย์แปดเก้า หนึ่งห้าแปด สี่แปดแปดศูนย์นะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ